ดูิอะไกนี่ทาวิเลนหกเข้ามาถึงก่อนใช่ไหมเอ๊ยทาวิเลนหดูให้ดีเข้ามาถึงก่อนนะ เฮ้ยไม่ใช่ซะหน่อยข้าถึงก่อนข้าถึงก่อนข้าถึงก่อนเฮ้ยข้าไปทันเห็นพวกเจ้าวิ่งเร็วเกินไปัถิงไม่ได้เฮ้ยข้าจะไปถึงก่อนนะข้าถึงก่อนจะไปถึงก่อนอะไรข้าจะถึงก่อน ใองหลีกรอป้า ok เอาสิได้เลยเจลิงใครนี่เจ um, ้าลิงให้พี่ชิงเหรอเฮ้ยลาเดี๋ยวลาเดียวแป๊บหนึ่งแป๊บนึ่ชิงมาไมถึงไม่เห็นไง แถมไม่มีองค์การเรียกตัวด้วยอยากมหาเจ้าก็เลยเกือบตายเลยนี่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 เทพเิียนอะไรกันแม้แต่เพื่อนก็เจอไม่ได้เป็นเทพเสียนแล้วไม่นับญาติลืมกระเพื่อมเองหมดเลยพี่ชิงใจเย็นอย่าเพิ่งมโหโถโสไปให้ค้าหาวิธีก่อนนะสวยแน่แน่เฮ้ยให้คานึออกแล้วนะมาก็จะหนีบเจ้าเข้าไปพี่แป๊กร่างเป็น บังแท่มาไม่มีใครรู้หรอกนะคือว่าเดี๋ยวเดี๋ยแบบนั้นน่ะกระดิกกระดิกกดึกน่ะกระดกกระดึกถูกนระไงแทมาสวยดิแปลงแบบนี้ละแปลงไปสักล้วแลลกลถยแต่ชุดเงียบนัเงียบนะเงียบนะไปไปเลยไปจู่เฮ้นาจาทั้งนี้เส้นแท็กเราอยู่ที่รั้วรองมาดูสิว่าใครถึงขอนเลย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 กจะจาสัญญาณเองเดี๋ยวเท เตรียมพร้อมไปเลยไม่สอนนะจะดีปะร้ด้วยเลยไาเตรียมพร้อมอยู่นั่นนะจั๊จั๊กจัจั๊ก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 จกจั๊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 กจััั๊กจั๊กจอ๊กจั๊กจั๊กจัากจัก้ั๊ก่ั๊กจัอ้จักจา๊กอัจ